สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ แล้วก็พบกับผม TV Plus Plus นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ แดริล ดิซซอน นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่อง Walking Dead นะครับผมได้ยินมาว่าตัวแดริลนี้ใน comic ไม่มีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ครับไม่เคยอ่าน comic นะครับ ก็ผมจะอ้างอิงจากเนื้อเรื่องในนะครับในซีรีส์เป็นหลักนะครับ เป็นตัวละครที่หลายๆคนเชียร์นะสำหรับที่ผมได้อ่านดูเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวละครที่ขวัญใจมหาชนนะครับว่าเป็นคนที่แฟนๆรักมากๆนะครับ ผมก็เชียร์เหมือนกันนะครับ เป็นตัวละครที่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ สารพัดประโยชน์นะครับผมอเนกประสงค์มากๆไปรับชมแดริล ดิซซอนกันได้เลยครับ แดริลชายผู้รักสันโดษและเป็นที่พึ่งพาได้ของกลุ่มเขาปรากฏตัวครั้งแรกที่ในป่าหลังจากที่เขาได้ออกไปล่าสัตว์ เมื่อเขากลับมาเขาก็ได้เรียกถามหาพี่ชาย แต่ริกก็ได้เข้ามาพูดด้วย และบอกว่าเขาได้ใส่กุญแจมือพี่ชายของเขาไปที่ดาดฟ้าของตึกแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาเสียใจจนร้องไห้ออกมา แต่ริกก็จะอาสาที่จะไปช่วย เพราะในเมืองเขาก็ได้ลืมกระเป๋าปืนของเขาไว้ที่นั่น จึงถือโอกาสเพื่อไปเอาปืนด้วยและช่วยพี่ชายของแดริลด้วย ริกจึงอาสาไปช่วยเมอร์ลพร้อมกับเกรกและทีด็อก พวกเขาทิ้งรถไว้และเดินทางไปที่ตึกที่ใส่กุญแจมือเมอร์ลไว้ แต่เมื่อขึ้นไปบนตึกก็พบว่าเมอร์ลได้ใช้เลื่อยตัดมือเขาจนขาดเพื่อหนีออกจากฝูงซอมบี้ จึงทำให้แดริลโกรธแค้นทีด็อกมาก เขาหันหน้าไม้ไปที่ทีด็อกและได้ริกห้ามไว้ แดริลและเกลนได้ไปเจอกระเป๋าปืนของริก จากนั้นแดริลได้เจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แดริลได้ถามเด็กหนุ่มคนนั้นว่าเจอผู้ชายเดินผ่านมาแถวนี้ไหม เด็กหนุ่มได้ร้องโวยวายจนมีผู้ชายสองคนที่เป็นพรรคพวกกับเด็กคนนั้นได้ตรงเข้ามาทำร้ายแดริล หลังจากที่พวกพ้องของเด็กหนุ่มได้ทำร้ายแดริล พวกเขาเห็นเกลนที่กำลังแบกกระเป๋าปืนมา พวกเขาจึงเข้าไปทำร้ายเกลนเพื่อหวังแย่งชิงกระเป๋าปืน แดริลจึงใช้หน้าไม้ยิงไปที่ชายคนหนึ่ง พวกเขาจึงหนีไปพร้อมกับตัวเกลน แต่พวกริกก็ได้กระเป๋าปืนมาพร้อมกับเด็กหนุ่ม ริกที่ได้ทั้งกระเป๋าปืนและตัวเด็กหนุ่มมา จึงวางแผนเพื่อแลกตัวประกัน แดริลและทีด็อกก็ตอบตกลงร่วมมือ จากนั้นพวกริกได้ไปที่ฐานของจี กิเยโมซึ่งเป็นหัวหน้าของที่นั่น พวกเขาได้เจรจาอยู่พักหนึ่ง แต่จี กิเยโมได้เสนอว่าถ้าเอาปืนทั้งหมดในกระเป๋าพร้อมกับตัวเด็กชายหนุ่มจึงจะคืนตัวเกลนให้ พวกริกจึงกลับไปคิดแผนใหม่ ริกได้เอากระเป๋าปืนใส่กระเป๋าไว้จำนวนหนึ่ง และได้ไปที่นัดพบตามที่สัญญา พวกริกได้ไปที่ข้างในฐานของพวกจีกิเยโม เขาได้ทำการเจรจากัน แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ค่อยๆแย่ลง จากนั้นก็ได้มีคุณย่าคนหนึ่งโผล่ออกมา คุณย่าบอกกับจีกิเยโมว่ามีคนป่วยอาการหอบหืดกำเริบ คุณย่าเห็นริกจึงคิดว่าริกจะจับตัวจีกิเยโมไป คุณย่าจึงขอร้องริกว่าอย่าจับเขาไปเลยเขาเป็นคนดี ริกจึงตอบกลับว่า เขาไม่ได้มาจับตัวจีกิเยโมแต่จะมาหาคนหายชื่อเกรน คุณย่าจึงพูดขึ้นว่าเกรนสบายดี เดี๋ยวฉันจะพาไปหา จากนั้นคุณย่าก็พาลิกไปที่บ้านพักคนชรา เมื่อไปถึงลิกจึงขอคุยกับจีกิเยโม ลิกพูดว่าทำไมถึงมีคนแก่ ฉันเกือบจะมือเปื้อนเลือดไปแล้ว จีกิเยโมจึงบอกความจริงว่าเขาเป็นแค่ภารโรงที่อยู่ที่นี่ คนอื่นๆไปกันหมดแล้วทิ้งไว้แต่คนแก่ เขาจึงจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ ด้วยความสงสารและเห็นใจ ลิกจึงแบ่งปืนและกระสุนให้จีกิเยโมไปครึ่งหนึ่ง และลิกก็เดินทางกลับไปที่รถ หลังจากที่พวกแดริลเดินมาที่จอดรถ พวกเขาพบว่ารถได้หายไป แดริลจึงพูดขึ้นว่าต้องเป็นฝีมือเมอร์สแน่ พวกแดริลไม่มีทางเลือกจึงต้องเดินกลับไปที่แคมป์ ระหว่างที่ริกเดินกลับไปที่แคมป์ ได้มีฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่เข้ามาในแคมป์ ทำให้มีคนตายในแคมป์ไปหลายคน ก่อนที่พวกริกจะมาถึง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป แดริล part 1นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย